ฮัลโหล ฮัลโหล โจโจ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็มีรหัสมาแจกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ย้ำดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วผมจะมาประกาศผลในคลิปหน้านะครับ แบบรหัสนี้ก็แบบว่าของเยอะจัดอะครับ ช่วยกดติดตามให้ครบพันซับเร็วๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหารหัสแบบเทพๆมาแจกอีกนะครับ ก็นะครับ หลังจากคลิป คลิปไหนวะ คลิป เอ่อ ของคลิปที่แล้วนี่นะครับ ผมก็ทำการประกาศผลไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิป คลิปนี้ถ้าใครอยากได้ก็ดูคลิปไม่จบนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมนะครับ ก็จะมีแบบสิทธิ์ลุ้นรับแบบฟรีๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับทุกคน ผมก็จะมาประกาศผลนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือน้องคนนี้นะครับที่ได้นะครับ นี่นะครับ น้องคนนี้นะครับ ก็อย่าลืมทักเฟซผมมานะครับ หรือไม่ก็ทิ้งลิงก์เฟซน้องให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทักไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปดูรีวิวเลยเนาะ นี่นะครับ ตัวละครก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวละครหลักก็มีนะครับ ซี อาร์ เซเว่น ชุดก็แน่นอยู่นะครับ รหัสนี้ก็เป็นรหัสที่น้องของผมนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เล่นแล้วนะครับ โทรศัพท์มันพังนะครับ มันก็เลยเอามาให้ผมนะครับ นี่นะครับ ของก็จะประมาณนี้เนาะ ชุดก็พอเล่นอยู่นะครับ นี่ ชุดก็แบบว่าเยอะอยู่นะครับ ก็รหัสฟรีเนาะ ถ้าได้ไปก็ดีอยู่นะครับท่านผู้ชม รหัสนี้ก็เล่นมานานอยู่นะครับ นี่นะครับ ทุกคนอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ นี่ครับ กางเกงอะไรก็จะประมาณนี้เลยนะครับ รองเท้าก็จะประมาณนี้นะครับ เท้าแตะก็มีนะครับ นี่ครับ บัตรเป็นชื่อสองใบนี้ ใครได้ไปก็เอาไปเปลี่ยนชื่อกันเองเลยนะครับ ผมว่าเรามาดูในส่วนของตัวละครผู้หญิงกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวละครผู้หญิงก็จะมีเป็นเคลลี่นะครับ นี่ครับ ตัวหลักๆเลยนะครับ ชุดผู้หญิงก็น่าจะเยอะกว่าของผู้ชายหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิด นี่นะครับ ชุดผู้หญิงก็เยอะกว่าของผู้ชายอยู่นะครับ นี่นะครับ ช่วยกดติดตามให้ครบพันซับเร็วๆด้วยนะครับ ผมจะได้หารหัสแบบเทพๆมาแจกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าครบพันซับนี่ผมจะฉลองเลยนะครับ แบบแจก แจกสักกี่รหัสดีครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ นี่ครับ ของก็เยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท่าทางกันบ้างนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ท่าทางก็พอใช้ได้นะครับ ก็เยอะจัดอยู่นะครับ นี่ครับ กระเป๋าก็ดากอนก็มีนะครับ กระเป๋ามังกรเนี่ยครับ skin รถก็จะประมาณนี้ครับ แอร์บอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ ร่มชูชีพก็จะประมาณนี้นะครับ นี่พื้นหลังก็อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ รูปตราก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เอ็ม โฟร์ เอ เค เอ็ม สิบสี่ สกา สกาชมพูถาวรนะครับ นี่ครับ ฟาร์มาร์ก็แบบตึงๆเลย เอ็ก เอ็ม แปด มากับความเฟี้ยวนะครับ เอ เอ็น นี่ครับ เอ ยู จี นะครับ แบบโคตรเฟี้ยวเลยนะครับ skin นี้แบบดีจัดๆเลยนะครับ นี่ครับ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ นี่ พี เก้าสิบ นะครับ นี่ พี เก้าสิบ แบบตึงจัดนี่ ปืน ปืนไฮไลท์ อาร์ ยู โอ เค ก็มีนะครับ ลูกซอง เอ ดับเบิลยู อะไรมีหมดนะครับ นี่ครับ แบบตึงจัดเลยครับทุกคน ได้ไปนี่โห แบบว่าดีจัดอะครับทุกคน นี่ครับ skin ไอบอไอวงไอบอก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ กติกาของเราก็คือดูคลิปให้จบกดไลค์กดติดตามก็มีสิทธิ์ลุ้นรับแบบฟรีๆเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวคลิปไอ้รหัสนี้เดี๋ยวผมจะมาประกาศผลวันไหนดีครับ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ผมน่าจะลงคลิปประมาณเจ็ดโมงนะครับ โอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม